สวัสดีครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป ที่สองต่อกันครับ เอาก็สิแบกเขาขึ้นรถแล้วครับ หลังจากไป ให้เขาอยุทเทิงเหล่ามามันบ่เต็ม เอาเลยครับดวนผีมันเกียจะเหรียญยังเนาะหัวหน้า
เออ ทำงานเลยนี่
นี่ลิกจอกหลอกอีหลีเนาะ อืมเฮ้ยมันไม่หัวหรอก
นั่นสวัสดีครับสวัสดีครับอีหยังนี่ผมว่ามันถ่ายคลิปอยู่กัน
สอบซ้ำนี่กินกล่อมครับ บ่หนักบ่เมียสตี้พี่
เบิ่งใส่กันเขาไม่เงี้ยหน่อยกับเขาคนนี้พูดตัวใดแดง
อยู่ปันป้อนกันนะ มื้อนี้มันคือไม่สบายเดี๋ยวนอนขาขึ้นหางนี่ขาหัวหลัง
มันสบายจังเลยเนี่ย
เนาะ แต่ไงก็มาจมนั่นจมนี่
ไอ้หวานสบายมื้อนี้ มื้อนี้มันบ่มันบ่ได้นั่งในห้องแอร์เด้ โอ้โหนั่งในห้องแอร์เด้
ไปนั่งรวดในห้องแอร์เนี่ย โคตรโลนนาว่ะ นี่แต่เขาอยากออกแดดตัวซุมื้อ ซุมื้อห้องแอร์บ่มีความหมายเด้อหัวหน้า
โอ้ยสิไปไสละเด่นเราติดให้ลูกเราอยู่เดี๋ยวนี้
หืม เออ
ละเด่นเราสิติดให้บักกีตาร์อยู่เดี๋ยวนี้
อันตราย อันตราย
หึ
อันตรายของแอร์
ว่า ของแอร์ ถ้าทนค่าไฟได้มันก็ถือว่านี้
อืม
เออ
มันปรับอากาศเด้
มันก็ดีโพดแล้ว
แต่ว่าห้องแอร์บ่ดีเด้คันฮ้อนๆแล้วไปเข้าห้องแอร์ที่ละเจ้า สิว่า
บอกกันนี้มัน
ปรับตัวบ่ทันไข้อย่างไวเด้
เป็นว่าลูก
อากาศมันร้อนเนาะ
เป็นว่าลูกชายเพิ่นมันเป็นภูมิแพ้ดู
เอ้ย
เลยสิปรับให้มัน
เรียบร้อยซั่นแล้ว จังบ้านเฮาร้อนๆนี่เอาเหี่ยวออกซ่าๆนี่ ไปเข้าห้องแอร์สิบ่เออปรับอากาศบ่ทันเรียบร้อยทั่ว
ความเคยชินแหล้วจั่งสิอยู่ได้ บ่เคยชินโดนๆซากเขาเป็นไข้เป็นไอไป
เออ
ฮ้อนไปเจอเย็นบ่เป็นหยังเด้อันเย็นออกมาเจอฮ้อนที่มัน
มัน
ทรมาน
มันก็สิสองอย่างตัว เข้าห้องแอร์ก็เย็นเนาะเวลาออกมาสิแหละ
โอ้ย เยี่ยมแล้วว่าเราสิแล้วจักมื้อใดเราว่าครับ
บ่แล้วเราบ่ได้ มันบ่ได้บอกเลย
เราได้เฮ็ดคุมื้อบ่ล่ะ
เราก็นั่งเฮ็ดกัน
เราเฮ็ดเด็กปานใด
ฮะ
เราเฮ็ดเด็กปานใด
บ่ดีทำวัดแล้ว เราก็ขึ้นไปนอน แต่ว่ายามมื้อเช้าเรามา ทำทรง แปะตัวหนังสืออยู่
เราสีทองเขียน
บ่เรา เราคอมวาดแล้วมันตัดกระดาษใส่ไหม
อ๋อแล้ว
เราก็เลยมาเอาสีวาดเออ เมจิกวาดอีกทีนึง
เราก็ติดแล้วเนาะ
ตัวหนังสือ เออ เราก็เอาเหล้าเตอลาดเอา
ลากให้มันเป็นร่อง
อืม
เราเขียนสองฝ่ายพุ่นเด้หัวแต่บ่ทันแล้วจักฝ่ายนี่
จากเหลียวตัดเหลียว
เราเขียนสองฝ่ายแล้ว มอมเฮ็ดบ่ถูกใจเราเลยมัน เราเขียนแล้วแล้วได้ที่แรกเราว่าบ่งาม บ่ถูกใจแล้วมาเห็น มอมมหกกับเจ้าของปริญญาโทว่าติ มอมเขียนให้มอมมหกเนาะเจ้าของก็บ่ถือ เจ้าของปริญญาโทว่าติ
เห็นก็มาเลยวะ
เฮ้ยยังว่าเราเฮ็ดห้องให้ลูกเลามึงเข้าใจบ่เดะ เรากำลังสร้างห้องให้ลูกเลา
ไปเห็นรอแล้วไปหาไปเปลี่ยนเลย เราเอากัน สอดตอนแรดี
เมียเลาอั่นฟ้าวอันนี้ ฟ้าวให้บังคับเลาให้เฮ็ดให้ลูกให้มันแล้ว แต่พัดลมซื่อๆกูยังสิเป็นไข้เป็นไออยู่กูทอยยามคืนหลายก็ดี
อืม
เปิดค่อยๆเนาะเปิดยี่สิบห้าองศา
กูเปิดกูเปิด เปิดพัดลมกูทูจะขาเลยเดี๋ยว กูทูไอ้ขากูบ่ให้ทูฮอด
ผู้ดังเป็นวัดบ่
เออ
ไปกับทู่ขากันผู้ดังบ่ได้ย่ามขึ้น
อืม
ย่ามเบี้ยนเขาเห็นงานมีเมียแบบย่ามมือแรงมันคือกันนี่ มันเป็นอาการคือยังหายใจบ่ออก
แม่มันหายใจฝืดๆนั่นล่ะ แต่บอกกัน บอกกันเหมือน มันเกิดเขามันว่าว่า สบายเปิดแอร์ห่มผ้านอนมันว่า
อืม
เพราะว่าย่ามขึ้นอากาศมันอยู่พอดี
แต่ว่าความเป็นการปลูกช่วย ขาไฟแห้งก็เป็นแบบนี้ เป็นตะเกียบขึ้นมาเอง
อืม เนี่ยมันแรงอากาศดีอยุทงไปแล้ว
เฮ้ยบาเทน
เป็นได้ขี้หมูดีว่า
มันแล้วอยุทงอัน ไต่ขี้หมูเนาะ ไต่ฟาร์มหมูเว้ย
เอาเจ้าเจ้าเจ้าขึ้นกองนี้ไปเลยน่ะ
เอาชูว่ากวางใดครับ
ไว้ไว้ขึ้นกองพี่แหม่
เอาที่นี่ครับ
แนวใด
ชูคือว่าเขาร่วมกัน
มันเป็นมันไปน้ำของงานไหนอยู่เด้
มันว่าเขาร่วมแล้วมันจะ
ผู้ใดว่าเขาร่วมเยนี่
เดี๋ยวกัน
เดี๋ยว
เนี่ยแผน
รอบ
ว่าเขาไม่ได้พูดเลยเขาร่วมกัน
เขาไม่พูดของเรามันใครอยู่ เอาละครับยากกันอีกแล้วครับ
แล้ว
ว่าเจ้าสิไปเอาราคาไหนบัด
เรียบร้อยครับ เออ
ร้อยครับ
ขึ้นเขาพิษแล้ว
เอา เอากระทะมา เดี๋ยวเคลียร์ไฟนี่มาไปตั้งใส่กระทะครับ เอากระทะมาเกี่ยวในเนื้อสัตว์
ขึ้นเขาพิษครับ
หา หาชื่อมันเทศ ชื่อใส่
เอาเนี่ยขั้วเลยกลัว ส่งเอาเด้อเจ้าไปบอกเอา
โอ้ยมันบ่ได้เว้ากับเราดอก มันได้โทรศัพท์คุยกับกูคือเก่านั่นล่ะเราบ่อยู่
เดี๋ยวจะขึ้นกวางนี่ต่อครับ
สิบสองไปเอาไปใส่บาทตัวนั้นซื้อสิบสี่หมดได้บาท
บ่มาดิ บอกให้มันเข้าใจไว้เข้าใจว่าเขาบ่ได้พูดมันน่ะนี่
อ้าวเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาเขาลงครับ โอเคครับ
บอกทางเขา
คลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยว แก้มือใหม่ครับ <laughs>